สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าวันนี้ทางร้านของเราก็เอาทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลไซส์ถุงเบอร์สิบนะคะอ่าไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตรกว่านะคะ ประมาณหนึ่งเมตรยี่ หนึ่งเมตรสามนะคะอ่ามาวางจำหน่ายนะคะ ชุดนี้ชุดที่แล้วที่ลงคลิปไปต้นไม้หมดนะคะ ตอนนี้เอามาลงใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็เป็นชุดเดิมนะคะ แต่เราจะคัดต้นที่มันโตๆไซส์ที่มันแบบว่าสูงๆแข็งแรงมานะคะ ต้นพันธุ์ที่มีกิ่งเยอะๆมาก่อนนะคะ เป็นชุดเดียวกันนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ ลูกค้านี่มูซังคิงมาเลนะคะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์มากเลยชุดนี้ไซส์หนึ่งเมตรกว่าต้นละสองร้อยห้า สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นขอโทษนะคะตะกี้ไปพูดถึงอีกสายพันธุ์หนึ่งอ่าสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรกว่านะคะทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิงมาเลนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูกันอ่าดูลักษณะลำต้นของเขาจะสูงแบบนี้เลยนะคะไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่สวยมากเลยชุดนี้ต้นละแค่สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์มากนะคะของมาเล มาของมาเลอ่ามาเลเราได้แจกผลไปเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนสิบผลนะคะ เพิ่มไปอีกสองก็เป็นสิบสองลูกนะคะ ปีนี้แจกทุเรียนสายพันธุ์มูมาเลไปสิบสองลูกนะคะ แจกให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าที่ดูไลฟ์แล้วก็เข้าไปนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าบอกว่าได้รับของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แจกกันไปให้เรียบร้อยตามที่แจ้งไปในคลิปนะคะ ลูกค้าก็เอาไปรับประทานกันแล้วนะคะ แจกไปตั้งแต่วันเสาร์เอ้ยวันที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ หลังจากจบไลฟ์นะคะ ก็แจกไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์แล้วอ่าวันนั้นลงไลฟ์ไปวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้ ประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะเนี่ยนะคะ ก็จะส่งเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็ได้รับของเรียบร้อยเข้ามาแจ้งทางไลน์นะคะ วันนี้แล้วก็มาแนะนำต้นพันธุ์อีกมูซังคิงมาเลนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรกว่า ต้นพันธุ์สวยมากสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงแนะนำเป็นมูซังคิงมาเลดีกว่านะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากด้วยนะคะ ลูกค้าชุดนี้เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจปลูกมูซังคิงแนะนำเป็นไซส์นี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยต้นไม้แตกยอดสมบูรณ์มากเลยนะคะ มูซังคิงมาเลนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรกว่าจำหน่ายกันต้นละสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะดูลักษณะลำต้น แข็งแรงมากนะคะมูซังคิงมาเลต้นพันธุ์จากประเทศมาเลของแท้เลยนะคะ เราสั่งซื้อต้นถอนมาจากที่โน่นนะคะลูกค้าดูลักษณะใบนะคะ นี่ลักษณะใบมูซังคิงมาเลใบของเขาจะโตนะคะ จะโตแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ถ้าเป็นของเปตองเป็นของบ้านเราเนี่ยนะคะมูซังคิงเสียบยอดบ้านเราใบเขาจะเล็กแล้วก็ยาเล็กแล้วก็ เรียวนะคะ เล็กแล้วก็เรียว แต่ถ้าเป็นของมาเลเนี่ยใบของเขาจะโต ใบของเขาจะโต แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญทนต่อสภาพอากาศ แล้วก็ทนต่อความร้อน ทนต่อเชื้อโรคได้ดีกว่านะคะ เพราะเป็นต้นพันธุ์ที่เสียบยอดกับต้นกล้าทุเรียนป่านะคะ เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลยเลย จะทนต่อสภาพอากาศ แล้วก็เชื้อโรคได้ดีกว่าทุเรียนสายพันธุ์บ้านเรานะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะคะ เราก็ มีบริการจะส่งหลายหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบลงกล่องเคอรี่เหมากล่องไปรษณีย์นะคะ ชุดนี้นะคะหนึ่งกล่องจะใส่ได้สี่ต้นนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้สี่ต้น ค่าส่งกล่องอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นต่อหนึ่งกล่องนะคะ ลูกค้าที่สั่งต้นไม้หลายกล่องเราก็จะมีลดค่ากล่องให้อีกนะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยมูซังคิงมาเลยไซส์ถุงเบอร์สิบนะคะ ถุงเบอร์สิบพร้อมปลูก ถุงเบอร์สิบสองนะคะไซส์ใหญ่เลยหนึ่งเมตรแปดตอนนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ชุดก่อนหมดไปชุดนี้ก็มาอีกชุดหนึ่งแล้วไซส์ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเราพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปแล้วก็ลงให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซานคิงมาเลไซส์ถุงใหญ่นะคะไซส์เกือบสองเมตรแล้วนะคะ ประมาณสองเมตรก็มีนะคะ หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปแล้วกันนะคะ เอาเป็นขั้นต่ำก็คือไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด นะคะ ต้นพันธุ์สวยเป็นไซส์ใหญ่เลย ชุดนี้ก็อีกหนึ่งชุดหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าไซส์หนึ่งเมตรกว่า ลูกค้าเอาชุดนี้ไปเลี้ยงเอาไว้ก็จะประหยัดประหยัดเงินนะคะ ประหยัดเงินด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือมันจะ save ด้วยนะคะ save save เงินให้ลูกค้าด้วย เอาไปเลี้ยงแค่ประมาณสักอ่าหนึ่งถึงสองเดือนก็จะได้ไซส์อยู่ที่ประมาณเกือบสองเมตรแล้วนะคะ ชุดนี้อ่าต้นพันธุ์สวยอย่างที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ไซส์นี้มูซังคิงมาเลต้นละสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรกว่าถุงเบอร์สิบ